เอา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  <laughs> นำโชคนำโชคอย่ากัด <laughs> อังเปาเริ่มหงุดหงิดหน้าตาเริ่มหงุดหงิดนำโชค <laughs> เป็นอะไรกันทำอะไรกันเนี่ย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เอาเอาเอา เอาเอาลมลมลมลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไรครับลุกขึ้นเลย เอาเอาเอานำโชคนำโชคนำโชค เอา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  จืดจัดการมาเลยเปา ตีมเลยเออตีมเลย นำโชคดื้อ เข้าไปทำไมในป่าไม่เข้าหรอก นำโชค โอ้ยเดินไม่ดูทางเลยเปล่าเฮ้ย ต้นลำไย ลำไยกำลังเป็นลูก ครับลำไยกำลังเป็นลูก ไปเลยครับไปเลย ไปเลยไปเลย เอา <laughs> ออกมาออกมาอย่าเข้าไปในป่าออกมา ให้กินคุลุคุลุน เปาออกมาอย่าเข้าป่าเปาออกมา เอ๊ะไม่เอาไม่เข้าป่าออกมาออกมา เก็บดอกไม้มาให้แม่ได้นี่ใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเก่งจังเลยคือเก่งแท้เก็บดอกไม้มาให้แม่ อืม แม่แม่รักแม่แม่หลงได้ไงเนี่ยดูสิ ได้ดอกไม้มาให้แม่อีกแล้ว มา อืมขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับโอเคเก่งมากอู้ลมดูลม ว้ายลมแรง บรรยากาศดีนะนี่วันนี้บรรยากาศดีนะนี่ ดู ครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ อืมขอบคุณครับเอาดอกไม้มาให้แม่ไปเก็บมาอีกนะ นุ่นน้ำโชคอยู่นุ่น น้ำโชคอย่าไปหน้าบ้านมานี่ อันนี้เร็วๆ มา น้ำโชค มานี่มานี่อย่าไปหาทางออกนะ ไปไม่ไปเปามาเปาไม่ไปมันเลื่อน อะเปา โอ้ยห้ามกับบ่ฟัง มามา อย่าเล่นน้ำนะอย่าเล่นน้ำนะ โอ้ยตุ๊กแก ตุ๊กแก อุ้ยดูเปิดประตูอ่างเปา ดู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 มันเปิดประตูได้เนี่ย เดี๋ยวนี้พัฒนาเปิดประตูรั้วเองนะ มานี่มานี่มานี่เฮ้ยมาเล่นอันนี้เร็ว เปานี่เปา นี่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 เปา ฮัทเจ้า ฮัทเจ้า ไม่เอาไปไม่เอาไปเว้ยไปคือเก่า มามามาอย่าบอกเนี่ย นำโชค นำโชคมานี่
B.
มามามาเร็วๆอย่าหาวิธีออกนอกบ้านนะ ดูดูดูมัน
เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น อยาอยาอยาเอามือออก มาเดี๋ยวนี้ ผมโชคมานี่ ไปไปอย่าพากันไปเล่นหน้าประตูมันอันตรายโอ้ย พี่มาเล่นทางนี้ไหม เป้าน้ำโชคมันมาแล้วนี่
เอาเอาเอา ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ วิวโกนบัดโจเล่าแดนลาวปูนปูนปูน กระจึกกระจักอะปูนปูนเอาขึ้นไปฉันเอาขึ้นไปฉัน ปูนปูนปูนกระชึกกระจักเอา รถไฟวิ่งไปเรื่อยๆไม่มีเหนื่อยไม่มีหยุดพัก ค่ะบ๊ายบาย จุ๊บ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 เลย <laughs> จะไปแล้วเหรอ จะไปไหน เอาก็จะคล้องแม่นางมันเหรอ บ่ได้เหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป็นใจเป็นใจลง